สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็กราบสวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ก็เดือนนี้คือเดือน เมษายนนะคะ ไตรมาสที่ 2 ของปี แล้วก็เป็นเดือนแรกของไตรมาสนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของผู้อ่านเนี่ยชาวราศีพฤษภผู้อ่านเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาน่าจะผ่านเรื่องราวอะไรเยอะๆมามากมายแล้ว ทีนี้พอมาเดือนนี้เรามาดูกันว่านะคะตัวเพื่อนผู้อ่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรใบแรกเลยนะคะ คุณได้ไพ่8เหรียญ นะคะไพ่8เหรียญเป็นไพ่ตัวตนเป็นไพ่พื้นฐานของดวงชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ8เหรียญมันเป็นไพ่ของการเงินที่ดีมากๆนะคะหมายถึงนะคะหรือมองเห็นนะคะว่าชาวราศีพฤษภของผู้อ่านนั้นนะคะคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองทางด้านการหาเงินเพิ่มมากขึ้นมีศักยภาพในการทำเงินมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาหรือเดือนที่ผ่านมาหรือคุณสามารถเก็บเกี่ยวเก็บหอมรอมริบได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือนำไปฝากนำไปลงทุนได้มากขึ้นนะคะการเงินชีวิตเดือนนี้นะตั้งแต่ใบแรกถือว่าดีมากๆเลยนะไพ่มันหมายถึงแบบนั้นแต่ถ้ามองหาในเรื่องของไพ่ตัวตนลักษณะบุคลิกความรู้สึกและอารมณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่า นะคะไพ่ใบนี้เหมือนชาวราศีพฤษภของผู้อ่านคุณกำลังมีความคิดใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆกำลังหาแนวทางในการที่จะพัฒนาตัวเองกำลังหาแนวทางช่องทางในการที่จะหารายได้ให้เพิ่มมากขึ้นให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหรือกำลังที่จะมองหาช่องทางในการที่จะเก็บเงินนะคะเพราะอาจจะเป็นเดือนที่แบบว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะเงินได้มาเท่าไหร่ก็เหมือนหยิบจ่ายใช้สอยไปเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเลยทำให้8เหรียญตรงนี้มันบ่งบอกถึงการที่ ชาวราศีพฤษภของผู้อ่านเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะความมุ่งมั่นของชาวราศีพฤษภของผู้อ่านที่มีอยู่ตอนนี้มันกำลังจะโชว์ศักยภาพของตัวคุณเอง ให้กับคนรอบข้างได้เห็นความเก่งความสามารถความมีความมุมานะความพยายามความเขาเรียกว่าการที่คุณพยายามที่จะ โชว์ skill โชว์ความสามารถให้เห็นถึง เขาเรียกว่าอะไร ว่าตัวตนคุณเองเนี่ยมีมากพอแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น โชว์ศักยภาพให้กับเจ้านายโชว์ความรับผิดชอบให้กับครอบครัวให้กับคนรักโชว์ความสามารถหรือศักยภาพตัวเองให้กับทีมงานตัวเองนะคะให้เป็นคนแกร่งคนเก่งนะแต่ในสิ่งอื่นใดแต่จะบอกว่านะคะตัวคุณเองอ่ะชาวราศีพฤษภผู้อ่านคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเป็นคนที่มีความอดทนสูงเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อยู่สภาวะภายใต้แรงกดดันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิ่งนะคะความนิ่งของชาวราศีพฤษภความ ความมีเขาเรียกว่าความมีเป็นคนที่ยืนหยัดในความคิดของตัวเองตรงนี้ค่ะมันดีสำหรับชาวราศีพฤษภตรงที่ว่าคนอื่นเขาไม่สามารถที่จะมา ดูถูกอะไรเราได้เพราะว่าความอดทนและความสามารถที่คุณมีมันโชว์เห็นถึงความเป็นชาวราศีพฤษภของความเป็นวัวกระทิงอะนะคะมันเป็นแบบนั้นนะแต่สิ่งหนึ่งผู้อ่านอยากให้ระวังก็คงจะเป็นในเรื่องราวของคนใกล้ชิด ญาติสนิทมิตรสหายที่เคยนะต้องเรียกบอกว่าที่เคยรู้จักกันมาดีกว่าอาจจะเป็นเคยสนิทกันมาเคยรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็อาจจะมาเจอกันอีกมีเรื่องให้ต้องมาเจอกันมีเรื่องที่ต้องให้มันติดต่อประสานงานจะบอกว่ากลุ่มนี้ค่ะผู้อ่านอยากให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภลืมไปได้เลยเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปติดต่อญาติเก่าๆมิตรเก่าๆเพื่อนเก่าๆที่เคยห่างเหินกันมานานแล้วแล้วก็กลับมาติดต่อกันเพราะว่าเขากำลังจะนำเรื่องราวที่เป็นปัญหาเนี่ยเอามาหาเราแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาของเรา ที่เราจะต้องเข้าไปรับฟังรับรู้และช่วยแก้ปัญหาจนปัญหานั้นตกมาอยู่ที่นั่งของเราเองจนกลายเป็นว่าเอ๊ะเรากลายเป็นคนที่มีปัญหามีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับเรื่องนั้นๆด้วยอย่างเช่นการไปค้ำประกัน นะคะการไปเซ็นสัญญาเงินกู้ การที่คุณไปกู้ร่วมหรือการที่คุณไปช่วยเหลือคนอื่นโดยเอาทรัพย์สินของตัวเองเอาอะไรของตัวเองหรือไปช่วยพูดคุยเจรจาปัญหาเดือนนี้จะบอกว่าให้ระมัดระวังอย่าไปเด็ดขาดอย่าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดให้ระวังตัวคุณเองในเรื่องนี้นะคะแม้กระทั่งไปเซ็นค้ำประกันในเรื่องของการเข้างานการฝากเข้า ราชการรัฐวิสาหกิจเข้างานอะไรต่างๆแนะนำบุคคลนี้เข้าไปทำงานที่นี่ไปฝากฝังคนนี้เข้างานที่นี่จะบอกว่าเดือนนี้จะต้องระวังเพราะคนคนนั้นถ้าคุณได้ช่วยเหลือเขาไปแล้วจะบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณนั้นอยู่ในที่นั่งลำบากคุณจะเสียชื่อเสียงนะคะเสีย สิ่งที่คุณความดีงามที่คุณสะสมมานะคะผลงานที่คุณเคยสร้างมาเขาจะทำให้คุณเสียเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้นะผู้อ่านไม่ได้บอกจะบอกว่าห้ามก็รู้สึกกระไรอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณสนิทมากก็ได้แต่เลี่ยงได้นะคะเพื่อนๆเลี่ยงไว้เลยนะคะรักตัวเองให้มากๆอย่าเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาดนะคะช่วยเหลือกันอย่างอื่นนะคะอย่าเอาชื่อเสียงความดีงามตัวเองที่สั่งสมมาไปแลก นะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะอย่ามากๆหรือไพ่8 8เหรียญตรงนี้บวกกับ7ดาบตรงนี้ไม่แนะนำให้ทำธุรกิจร่วมกับบุคคลอื่นไม่ควรมีคู่หุ้นส่วนตอนนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจการลงทุนการเปิดร้านค้าการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้อ่านจะขอพูดว่าห้ามเด็ดขาดเพราะอะไรตำแหน่งที่10ผู้อ่านยกมารอบที่2แล้วไม่ได้พูดถึงสักทีนะเพราะว่า10ดาบเนี่ยมันคือการที่เราถูกหลอกโดยสิ้นเชิงมีคนที่เราไว้ใจที่สุด ที่เราคาดหวังมุ่งหวังกับคนนี้เขากำลังหลอกลวงเราและกำลังจะแทงข้างหลังเราจนเราบาดเจ็บสาหัสทุกข์ทนและทรมานเพราะฉะนั้น ไพ่ออกมาเตือนไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่ไพ่ออกมาเตือนระมัดระวังรอบด้านสัญญาต่างๆอ่านให้ดีถ้าจะเซ็นจะค้ำอะไรจะซื้ออะไรร่วมกับใครจะทำกิจการร่วมกับใครธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะให้อ่านให้รอบด้านเพราะอะไรคะตำแหน่งที่4ที่5เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเชื่อมโยงตำแหน่งปัจจุบันและอดีตเพราะว่า คุณอาจจะเคยเจอเรื่องนี้ผ่านมาแล้วเป็นประสบการณ์ ในการที่ไปหลงเชื่อ จนเสียเงินเสียทองนะความไว้ใจจนเสียเงินเสียทรัพย์สินมาแล้วทีเนี้ยอดีตนั้นที่เคยเกิดขึ้นนะคะจงเป็นอุทาหรณ์เพราะว่ามันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องมันมีในเรื่องของความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องมันมีในเรื่องของการหลอกลวงมาเกี่ยวข้องมันมีในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจมาเกี่ยวข้องมันมีของความถึงความเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นเครือญาติเป็นพี่น้องร่วมท้องบิดามารดา อะไรก็แล้วแต่ค่ะคือผู้อ่านอยากแนะนำเนาะว่าเป็นไปได้ก็อย่าเด็ดขาดเพราะไม่งั้นจากที่คุณหาเงินมาเท่าไหร่ก็ตาม ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ตามมันจะต้องไปเสียให้กับคนเหล่านี้ค่ะเพื่อนๆเนาะอันนี้ฝากเตือนตั้งแต่ตอนแรกเลยนะทีนี้เรามาพูดกันเรื่องงานดีกว่าถ้าพูดกันเรื่องงานถ้าจังหวะนี้ชาวราศีพฤษภของผู้อ่าน นะคะการงานของคุณถ้าคนที่ทำงานณปัจจุบันตอนนี้คุณจะต้องระมัดระวังและรอบคอบในการคิดในการตัดสินใจในเรื่องของการงานมากๆนะคะในเรื่องของการเซ็นเอกสารการไว้ใจบุคคลอื่นให้ไปรับเอกสารแทนให้ไปเซ็นลงนามเอกสารแทนให้ไปส่งเอกสารแทนมันอาจจะเกิดการผิดพลาดมันอาจจะเกิดการที่เขาไม่ได้ทำตามที่เราบอกเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นพบเจอกับปัญหานะคะหรือเราอาจจะไว้ใจลูกน้องเราจนเกินไปจนนี้ตรงนี้จะต้องระวังนะคะถ้าสิ่งที่เป็นในเรื่องของการงานอย่างหนึ่งที่ว่าอ่านจะบอกก็คือเร็วๆเนี้ยมันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอันดับหนึ่งเลยนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะ ไม่ได้อยู่ในจุดนี้ไม่ได้ทำงานในฝ่ายนี้ไม่ได้ทำงานในจุดนี้คุณอาจจะมีการถูกโยกย้ายถูกเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตำแหน่งอื่นไปทำที่อื่นไปต่างจังหวัดไปสาขาปริมณฑลไปทำที่ภาคตะวันออกไปทำที่ภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนภาคอีสานอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของงานการงานเพื่อไปรับโปรเจกต์ใหม่ๆ เพื่อไปเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆไปรับสาขาที่เปิดใหม่ขยับขยายบริษัทของคุณมีโอกาสขยับขยายธุรกิจมีโอกาสเติบโตอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่ตรงจุดเดิมนะคะแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังคือศักยภาพและผลงานอย่า drop นะคะเพราะว่า ปัญหาตรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะผู้อ่านต้องเตือนไว้ก่อนว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขาแบบว่าคอยเลื่อยขาเก้าอี้คุณอยู่คอยจับผิดคุณอยู่คอยเพ่งเล็งคุณอยู่จนทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานจนทำให้คุณเนี่ยพลาดพลั้งได้นะคะอาจจะมีการฟ้องร้องคดีความกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำอย่าไว้ใจคนอื่นนะคะถามว่าโอกาสก้าวหน้าความก้าวหน้าของคุณมีไหมมีในเรื่องของการงานนะคะคุณมีคนที่ถ้าพูดตามตรงไพ่ลักษณะความหมายเชิงบวกของไพ่7ดาบตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้เครียดสภาวะหนักอะไรคุณจะมีคนที่เขาคอยแอบช่วยเหลือคอยผลักดันคุณคอยอุปถัมภ์คุณอยู่ห่างๆคอยแอบดูแอบช่วยเหลือแอบเป็น background แอบเป็น back หลังให้กับคุณอยู่ก็ได้นะคะเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนผลักดันให้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานคุณอาจจะเขาเรียกว่าพอเจออะไรมาหนักคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตน่ะนะสู้ชีวิตจนแบบว่า สามารถที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวคุณได้ถ้าคุณเจออยู่ในสภาวะที่แย่นะคะมันก็จะ อันนี้นะคะขออนุญาตปิดไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งสักครู่ค่ะ ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่เป็นสายเข้านะคะโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของคนที่สนับสนุนเพื่อนๆนะคะก็คงจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากหัวหน้าเจ้านายหรือคนใกล้ชิดในที่ทำงานของคุณนะคะที่เขาคอยผลักดันคุณอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของผู้อ่านนะชาวราศีพฤษภตัวคุณเองไม่ต้องกังวลเลยว่าตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่จะบอกว่าคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีในชีวิตและมีโอกาสตรงนี้แหละค่ะปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆผู้อ่านนะคะมันจะเป็นปัญหาที่พลิกวิกฤตและเป็นโอกาสเพราะอะไรคะ ไพ่เนี่ยค่ะมันบ่งบอกถึงคนที่เขาจะเป็นคนสนับสนุนผลักดันคุณเขาเป็นตำแหน่งใหญ่เขาอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในตำแหน่งบริษัทของคุณก็ว่าได้นะคะหัวหน้าเจ้านายใครก็แล้วแต่นะคะเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเขาเรียกว่าได้ปรับเลื่อนขั้นอีกก็ว่าได้หรือแม้กระทั่งว่าไม่ใช่แค่ตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้นะคะมันจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของเงินที่คุณจะได้รับหรืออีกในนึงเลยต้องบอกว่า นะคะโอกาสในเรื่องของการงานการปรับเปลี่ยนขยับขยายการโยกย้ายตำแหน่งฝ่ายการไปรับโปรเจกต์ที่อื่นการไปรับสาขาอื่นคุณอาจจะมีโอกาสได้รับการเงินตรงนี้เพิ่มมากขึ้นจากเคยได้ 3-4 หมื่นอาจได้เป็น 50,000 60,000 นะคะการปรับตำแหน่งตรงนี้บวกกับเงินที่คุณได้นะคะหรือการที่ตัวคุณเองได้รับโปรเจกต์นี้คุณได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นเป็นแสนก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่8เหรียญและไพ่ราชาเหรียญทับตัวตรงนี้ค่ะเพื่อนๆหมายถึงว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อน นะคะแล้วก็ได้เงินแบบเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะสำหรับตัวคุณในช่วงจังหวะนี้ใกล้ๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพฤษภของผู้อ่านบอกเลยว่ามันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของชาวราศีพฤษภที่จะแสดงความเขาเรียกแสดงความสามารถโชว์ศักยภาพนะคะเพิ่ม skill เพิ่มทักษะในวิชาชีพของตัวคุณเองเพิ่มทักษะภาษาหรือการเรียนรู้การไปต่างประเทศชั่วคราวเพื่อเรียนภาษาการไปเรียน take course สั้นๆเพื่อเพิ่มศักยภาพ skill ฝีมืองานของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ นะมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของเอ๊ะทำไมไพ่มาแย่ขนาดนี้นะคะแต่อย่างสิ่งที่ผู้อ่านพูดว่าให้ระวังนั้นก็คือจะต้องระวังจริงๆนะคะอะไรที่เราไม่มั่นใจเราก็ให้ศึกษารายละเอียดให้ดีๆนะคะแล้วเป็นไปได้ก็ให้ไปเขาเรียกว่าไปปรึกษาคนที่เขาเป็นคนที่เขามีประสบการณ์คนที่เป็นผู้รู้เป็นกูรูเป็นคนที่เรารู้จักครูบาอาจารย์รุ่นพี่หรือว่าพ่อแม่เราที่เขามีประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่มาก่อนก็ไปปรึกษาคุณจะได้รับการได้รับคำแนะนำที่ดีได้นะคะส่วนเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภของผู้อ่านถ้าคุณมองในเรื่องของการเดินทาง ชาวราศีพฤษภของผู้อ่านคุณจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะเร็วๆนี้แหละภายในเดือนเกิดภายไม่เกินเดือนเกิดของชาวราศีพฤษภนะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทางไม่เกินสัปดาห์สุดท้าย ถ้าไม่ใช่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้เดือนเกิดก็ต้องเป็นประมาณสัก เนี่ยแหละค่ะประมาณสักกลางปี นะคะชาวราศีพฤษภของผู้อ่านคุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะดูแลสุขภาพนะคะชาวราศีพฤษภช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะไม่สบายนะคะเกิดสภาวะเครียดนอนไม่หลับนะคะต้องเข้าโรงพยาบาลมีโอกาสก็ไปเจาะเลือด ไปบริจาคเลือดหรือไปตรวจสุขภาพประจำปีผ่านมาต้นปีแล้วนะคะอย่าลืมในเรื่องของสุขภาพนะคะให้หมั่นไปตรวจเช็คร่างกายบ่อยๆนะคะเรื่องการเงินผู้อ่านพูดไปแล้วเนาะว่า8เหรียญกับราชาเหรียญคือการเงินเป็นแบบนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้อ่านอยากย้ำเติมไปหน่อยอีกหนึ่งคือว่าถ้าใครมองในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวคุณเองนะ8เหรียญจะเหมาะสำหรับคอนโดระดับประมาณ4 3ล้าน2ล้านขึ้นไปหรือรถประมาณแบบประมาณสัก 8-9 แสนไม่เกินล้านนะคะคุณมีโอกาสได้นะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะส่วนจังหวะของคนมี ความรัก ในเรื่องของครอบครัวคนมีครอบครัว ระวังใครที่มีความลับ และก็ยังปิดบังอะไรคนรักตัวเองอยู่ทุกเรื่องนะคะคุณอาจจะมีโอกาสจับได้และก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องนะคะ พูดความจริงมีความจริงใจต่อคนรัก นะคะอย่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีอะไรให้พูดไม่งั้นบอกเลยว่านะคะไม่ว่าจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือคนรักชาวราศีพฤษภเองก็แล้วแต่คุณมีโอกาสจะเสียเงินนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันอาจจะอย่างเช่นอาจจะมีการเรียกร้องในเรื่องของการเงินกันเกิดขึ้นหรือจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดจับได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย10ดาบตรงนี้ การันตีเลยว่ามีเรื่องราวแน่นอนสำหรับคนที่เป็นคู่รักนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เป็นคนโสดผู้อ่านจะพูดแบบนี้8เหรียญเนี่ยกับ7ดาบเนี่ยแน่นอนคุณมีคนที่แอบรักแอบชอบคุณมีคนที่เข้าหาคนมีคนที่คุยด้วยหรือคุณเป็นคนที่มีคนเปย์อยู่ณตอนนี้ดูแลใช้จ่ายชีวิตให้คุณอยู่ตอนนี้ใครที่เพิ่งถูกโดนเทโดนทิ้งอกหักรักคุดนะคะหรือยอมออกมาจาก เรื่องราวเก่าๆคู่ชีวิตเก่าๆผู้อ่านบอกเลยว่าออกมาเลยค่ะและก็ไม่ต้องไปเสียดายและก็ไม่ต้องไป เฝ้าคะนึงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรเก่าๆในชีวิตเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆไม่ได้คุณจะไม่มีโอกาสเห็นแสงสว่างบนปลายอุโมงค์คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่เข้ามาเพราะคนนี้กำลังจะมาคนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่แบบว่า อยู่ในหลักวัฒนธรรมหรืออะไรแบบต้องเป็นไปตามคำนองทำนองลองทำทำนองคลองธรรมหรือเปล่าคะต้องขออภัยนะไพ่เดอะเวิลด์เป็นไพ่ที่คุณจะเจอคู่แท้ที่เขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันเจอกันพูดกันเหมือนคนศีลเสมอกันนะคะรักกันชอบพอกันตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกันซื้อคอนโดอยู่ด้วยกันย้ายหอไปอยู่ด้วยกัน หรือใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่อาจจะไม่ได้มองในเรื่องของการแต่งงานเป็นหลักการจดทะเบียนเป็นหลัก คือบางทีเราเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจ เรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราสามารถฝากชีวิตได้เป็นคนที่สามารถเกื้อหนุนและดูแลเราทุกอย่างคนนี้มีลักษณะเป็นนิสัยเป็นผู้ใหญ่ชอบช่วยเหลือและชอบให้เขาเรียกว่าให้โอกาสซึ่งมันหมายความว่าคุณกำลังจะเจอคนที่เขารักเรามากๆแล้วก็พร้อมที่จะ ดูแลชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลในเรื่องของการอยู่การกินการซื้อการช้อปปิ้งการให้เงินเป็นเงินก้อนสำหรับไว้ใช้ต่างๆคุณจะเจอคนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ ต่างถิ่นแดนไกลคนต่างศาสนาคนต่างชาตินะคะหรือคนที่อยู่ที่เมืองที่เดียวกัน นี่แหละค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่แถวๆที่คุณอยู่อาจจะเจอกันผ่านการทำงานผ่านการท่องเที่ยวผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้มีการ ออกจากที่ที่คุณอยู่บางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้เจอคนรัก บางคนคู่ครองคุณอาจจะมาเที่ยวที่เมืองไทยก็อาจจะเจอหรือบางคนไปทำงานไปใช้ชีวิตต่างประเทศ แล้วโสดมานานยังไม่เจอใครคุณมีโอกาสจะได้เจอบอกเลยคนนี้ค่ะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมคุณอยู่ได้แล้วคุณจะได้ความรู้อะไรจากเขาเยอะแยะคนนี้มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่เป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนที่รักคุณมากๆด้วยแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนหรือตัวชาวราศีพฤษภเองอาจจะไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่า เป็นโสดมาแบบนี้ค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเคยหย่ามาแล้วเคยหย่าร้างเคยแม้กระทั่งเคยโดนฟ้องร้องกันหย่ามาแล้วก็อาจจะถึงขั้นนั้นก็เป็นไปได้นะคะ จนอาจจะเคยหมดตัวกับการโดนฟ้องร้องมาแล้วในชีวิตแต่สามารถตั้งตัวตั้งชีวิตตัวเองได้มีเงินมีทองมีธุรกิจมีการเงินตัวเองได้บอกเลยเดือนนี้นะคะเดือนเมษายนเนี่ยค่ะเพื่อนๆของผู้อ่านชาวราศีพฤษภคุณหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองเจอคนนั้นเจอใครบางคนคนนั้นก็มีเงินมีทองให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะผู้อ่านมาดูดีกว่านะคะไหนๆก็ดูแล้วคุณอาจจะมีเมื่อกี้พูดไปหรือยังนะว่าคุณมีโอกาสได้เจอชาวราศีกรกฎชาวราศี กันชาวราศีมังกร คนแดนไกลเดินทางมาเจอแน่ๆนะคะเดี๋ยวผู้อ่านขอหยิบไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ Two of Pentacles 2เหรียญเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นนะ Three of Cups อ้าวคู่แท้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ใบสุดท้ายแล้วกัน Two of Wands ได้ไพ่สอง เขาเรียกว่า2เหรียญ2ไม้เท้าตัดสินใจเดินทาง3ถ้วยเลี้ยงฉลองมีอย่างเดียวค่ะคือเจอกันปุ๊บอยู่ด้วยกันจัดงานเลี้ยงเบาๆเล็กๆสังสรรค์เฉพาะเพื่อนคนที่รู้จักคนที่รู้ใจนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่เป็นคู่คุณเนี่ย 1ถ้าไม่ใช่ประมาณสักเดือนเกิดของคุณต้นเดือน ยังไงก็มีโอกาสได้เจอ เผลอๆนะ เร็วๆนี้10ดาบมันถ้ามองในภาพ เขาเรียกว่าภาพจำของความลบนะ ไพ่ใบนี้คือคนที่แบบว่าไม่เอาแล้ว คือพอกันที แต่ถ้ามองในเรื่องของความรู้สึกของพลังบวก คือกำลังจะมีคนมาฮีลใจเรา มาช่วยดึงเอาดาบทั้งหมดออกจากตัวเราออกจากจิตใจของเราออกจากความคิดของเรา บอกเลยค่ะ คนนี้มาแน่ๆ หนุ่มสาวรูปงาม ผิวขาว อวบๆหน่อยๆ เป็นคนทำงานทางด้าน การตลาด marketing ไม่ใช่บัญชีการเงินแน่นอน เป็นคนทำงานทางด้านโปรเจกต์ เผลอๆ เป็นพวกทำงานเกี่ยวกับพวก เป็นจป.เป็นพวกวิศวะ เป็นพวกอะไรที่เกี่ยวกับ ระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อุตสาหกรรมก่อสร้างโรงงาน ที่มีเขาเรียกว่าที่มีความรู้ความสามารถที่มี skill อะ ถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องเป็นคนที่เป็นพวกคล้ายๆให้ความรู้ หรือออนไลน์ให้ความรู้ออนไลน์ หรือว่าสอนอะไรออนไลน์ หรือชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือเขาเรียกว่าขายของออนไลน์ พวกแบบ Amazon พวกอะไรขายของเก่า หรืออะไรที่มันเป็นนักสะสม คุณอาจจะเจอคนแบบนี้ก็ได้นะคะ อะไรก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะชาวราศีพฤษภมักจะเจออะไรที่ไม่คาดฝันและประสบความสำเร็จเสมอ สำหรับผู้อ่านมีความคิดแบบนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นก็ผู้อ่านขอให้ชาวราศีพฤษภของผู้อ่านนั้นจงประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะที่น่ารักน่ารักให้กำลังใจกันตลอดเวลา ยังไงฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เรามาเจอกันสำหรับคลิปหน้าแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ